สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ ใครเนาะที่เขาจะเข้ามาขอโอกาสจากคุณนะคะ ชาวธาตุดิน เดี๋ยวเรามาดูกัน ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ พลังงานของชาวธาตุดินกันก่อนเลยเนาะที่เข้ามา รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ มันต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะเพื่อนๆ สามารถที่จะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณเนาะก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่นะคะ ไปลองปรับใช้กันได้เนาะเดี๋ยวมาเริ่มกันนะคะที่พลังงาน ของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกรนะคะ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันย์นะคะ มาดูกันพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะ พลังงานมีขึ้น Future นะคะ Homeward Wish นะคะ ต้องบอกว่าตรงนี้พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยมันมองว่าคุณกำลังจะได้เจอกับความแฟร์ความยุติธรรมนะคะ หรือว่าแนวทางในการ ที่คุณรอคอยการตัดสินใจอะไรหลายอย่างความถูกต้องเนาะกำลังจะมาหาคุณแล้วนะคะ ในช่วงเวลานี้อยากให้คุณคิด เยอะๆอะก่อนที่จะตัดสินใจอะไรก่อนที่จะตัดสินใครด้วยนะคะ ในเวลานี้นะ รวมถึงนะคะ อยากให้คุณเป็นตัวของคุณเองด้วยนะ พลังงานของชาวธาตุดินที่ขึ้นมานะคะ ก็เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆอยากให้รับไปแต่พลังงานบวกเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ พลังงานถัดมา พลังงานของชาวราศีมังกรพฤษภกันนะคะ ไพ่มีขึ้น Seven of Wands นะคะ มีพลังงาน The Emperor นะคะ มีพลังงาน King of Pentacles นะคะ แล้วก็ The High Priestess นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาตอนนี้นะ มันมองว่าอยู่ใน step อยู่ในช่วงเวลาของการพยายามความมุ่งมั่นความตั้งใจ มีการแบบ ดูมีความมั่นคงอะอยากที่จะไปต่อหรืออยากที่จะมี step ที่มันมั่นคงมั่นใจในการใช้ชีวิต มากยิ่งขึ้นนะคะ พลังงานที่ขึ้นมามีราชาถือเหรียญเนาะ โอกาสนะคะที่คุณมองหาความสัมพันธ์ที่แบบเรื่อยๆค่อยเป็นค่อยไปนะ สม่ำเสมอไม่ได้แบบมาๆไปๆหายๆอย่างเงี้ยค่ะ ในตอนเนี้ยมนว่าคุณแอบมีความลังเลในความรู้สึกเหมือนกันว่า ตัวเราอยากที่จะมีความรักความสัมพันธ์นะคะ ในรูปแบบไหนหรือว่าจริงๆเราอยากมีใครไหมอย่างเงี้ยค่ะ พลังงานมันยังอยู่ในจุดที่ไม่ได้เสถียร ในความรู้สึก มากเท่าไรนักนะคะรู้สึกว่ามันก็ยังมี พลังงานหรือมีรูปแบบของการที่แบบ โอเคยัง ไม่แน่นอนไม่แน่ใจกับตัวเองมากในเรื่องของความรู้สึกอะ แล้วก็ต้องบอกว่าในเวลานี้จริงๆคุณ ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ต่อผู้ที่พบเห็นนะคะ หรือว่าดูแบบ มีแรงดึงดูดอะ ดูแบบทำให้หลายๆคนอยากที่จะเข้ามาค้นหานะคะ หรือว่าทำความรู้จักกับคุณมากยิ่งขึ้นนะ มีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบข้างนะคะ ในเวลานี้มุ่งมั่นพยายามอย่างเต็มที่กับเป้าหมาย ปลายทางความสำเร็จนะคะ 7 ไม้เท้าขึ้นมาเนาะ passion โอกาสพลังงานปลายทางต่างๆเลยแบบมุ่งมั่นตั้งใจมากนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ มันมองว่าเป็นความมั่นคงมั่นใจที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าพลังงานนะคะของชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไรอีกเนาะ มองว่าเป้าหมายตอนนี้มันค่อนข้าง ท้าทายนะคะ ตัวคุณไม่น้อยเลยทีเดียวนะ มีการอยากที่จะพยายามนะคะ หรือว่า ความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะไปในสเต็ป ถัดมาเนาะ อยากที่จะไปต่อนะคะ คือมนว่าคุณดูสู้ไม่ถอยเลยนะ ดูมันมีความ challenge ตัวคุณมากๆเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานเนาะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะในช่วงเวลาต่อจากนี้ พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ King of Cups มีพลังงาน 10 ดาบ Seven of Pentacles นะคะ Queen of Swords เนาะ ราชินีถือดาบนะคะ พลังงานที่ขึ้นมามันมองว่า อยู่ในสเต็ปอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังจะได้มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างให้ชัดเจนขึ้น นะคะ ในความคิดในความรู้สึกคือสมมติมีอะไรที่คุณกำลังจะ ต้องแก้ไขปัญหามนว่าคุณจะตัดสินใจ ได้ชัดเจนขึ้นในช่วงเวลานี้ค่ะ มีพลังงาน 10 ดาบขึ้นมาด้วยเนาะ การ healing การฟื้นฟูนะคะ เยียวยาความรู้สึก การพยายามนะคะ passion การเรียนรู้ในเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ รวมถึงโอกาสทางความรักเนาะที่ปรากฏขึ้นนะคะ มนว่าคุณ อยากที่จะได้เจอกับ สาย support อะ คนที่มาเป็นคน support ในเรื่องของจิตใจเยียวยาความรู้สึก หรือว่าในช่วงเวลานี้มนมองว่าพลังงานคุณเป็นคนที่แบบมีน้ำจิตน้ำใจอะ ให้กับคนรอบข้างนะคะ มีมิตรภาพที่ดีชอบดูแลช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอๆเนาะ พลังงานประมาณนี้เลย แล้วก็เป็นพลังงานการ healing นะคะ การแบบ rebirth กับพลังงานอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเนาะ passion ความพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาต่อจากนี้มนว่าคุณอยากที่จะมีการเรียนรู้การ learning กันในระยะยาวนะคะ ศึกษาดูใจแบบใช้ระยะเวลาเนาะ ในตอนนี้รับรู้เป้าหมาย ทราบวิธีการจัดการกับปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตนะคะ แล้วก็เหมือนพยายามอยากจะปลดล็อกพลังงานความหนักความหน่วงทางความรู้สึกไปอะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าพลังงานนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานที่จะขึ้นมานะคะ ในสเต็ปแล้วก็ช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ ใครที่เขาอยากจะเข้ามานะคะ ขอโอกาสในชีวิตของชาวธาตุดินนะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ มีไพ่เดทนะคะ 8 ไม้เท้า 7 ดาบนะคะ แล้วก็ The Lover เนาะ โอกาสทางความรักนะคะที่ปรากฏขึ้นมานะ มนว่าคนคนนี้มี passion มีเสน่ห์นะคะ ในการใช้ชีวิตนะ มีแนวทางของการที่คุณน่าจะได้รับข้อความนะคะ หรือว่าได้รับการติดต่อสื่อสารจากคนคนนี้ในเร็วๆนี้แหละ มีพลังงานเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะเป็นคนเก่าๆของคุณได้เหมือนกัน คนที่จบไปแล้วแยกย้ายกันไปนะคะ หรือว่าแบบห่างหายกันไปแบบนี้เนาะ พลังงานขึ้นไพ่เดทขึ้นมานะคะ ถ้าไม่ใช่เนี่ยมนมองว่าเขาน่าจะอยู่ในจุดของคนที่ทำงานในสายงานสุขภาพนะคะ มีการส่งข้อความ มีการเหมือนมีอะไรที่มันกักๆความรู้สึกกันน่ะ เหมือนว่าคนคนนี้เขาอาจจะมีอะไรที่อาจจะไม่ได้พูด ไม่ได้บอก ไม่ได้กล่าวกับคุณอย่างเต็มที่นะคะ มันเหมือนมีความระแวดระวังในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อยู่ในระดับหนึ่งเนาะ มันมองว่าเขามีเสน่ห์นะ ไพ่ขึ้นพลังงาน The Lover ขึ้นมานะคะ มีเสน่ห์แล้วก็เหมือนกับมีโอกาสมีทางเลือกในความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นแบบความรู้สึกที่มันมี passion ระหว่างกันและกันน่ะ พลังงานในตอนนี้ที่ขึ้นมานะคะ มนว่าเป็นไปในทิศทางที่คุณกำลังจะได้รับข้อความ ได้รับข่าวดี หรือได้รับอะไรที่แบบ เมสเสจ ที่คุณรอคอยอยู่นะคะ เป็นไปได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นยังไงอีกนะคะ ขอดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับความรู้สึกของคนคนนี้เนาะ ที่มีต่อชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ พลังงานความรู้สึกนะคะที่เขามีต่อชาวธาตุดินนะ ไพ่ขึ้น The Chariot นะคะ มี The Sun มี 9 ถ้วยนะคะ แล้วก็มีพลังงาน 4 ถ้วยขึ้นมาเนาะ พลังงานความรู้สึกของคนคนนี้ที่มีต่อคุณนะคะ มนว่าเต็มไปด้วยความรู้สึกว่าพลังงานความสุข แฮปปี้นะคะ มีเกณฑ์ในการที่แบบมันมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง The Sun ขึ้นมา The Chariot นี่ก็เป็นการวางแผนเป็นแนวทางอะไรต่างๆในการใช้ชีวิตเนาะ คือคนคนนี้มนว่าเขาเป็นคนที่รู้สึกว่า คุณเป็นคนลุยๆนะ คุณน่าจะมีพลังงานบวก มีพลังงานความสดใส คือค่อนข้างเป็นคนที่มีชีวิตชีวา มีความร่าเริงนะคะ ในการใช้ชีวิตเนาะ แล้วก็มองดูว่า น่าจะเป็นคนที่แบบโฟกัสเฉพาะโอกาส ช้อยตัวเลือกที่สำคัญในชีวิตจริงๆ มันเหมือนกับตัวคุณถ้าอะไรไม่ใช่สิ่งที่ เป็นโอกาสที่รู้สึกว่ามันควรค่าแก่คุณน่ะ หรือว่าคุณชอบจริงๆอะ มนว่าคุณไม่ได้เปิดโอกาส ขนาดนั้นนะคะ เขามองคุณเป็นพลังงานความสดใสเลย ความรู้สึกเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณดูเป็นคนแบบ เพิกเฉยกับเรื่องบางเรื่องอะที่คุณไม่โฟกัสอะ แล้วก็คุณจะแบบแฮปปี้พึงพอใจกับพลังงานเรื่องราวที่คุณสนใจเป็น พลังงานความสุขในตัวตนของคุณเองนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเนาะ เราไปต่อกันหน่อยไปดูกันว่าพลังงานทิศทางจะเป็นอย่างไรอีกนะคะ มี The Empress นะคะ 10 ถ้วย Six of Swords นะคะ แล้วก็มีพลังงาน 6 ไม้เท้านะคะ ขึ้นมาเนาะ พลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยมนมองว่าอยู่ใน step ของการไปต่อ อยู่ใน step ของโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึก มีพลังงาน The Empress ขึ้นมาเนาะ การตอบโจทย์ การเติมเต็มนะคะ มนว่าเขามองว่าคุณใกล้เคียงกับสเปคความรู้สึกของเขานะ แล้วก็มันเหมือนมีมวลพลังงานของการแบบ แฮปปี้อะ ถ้าจะได้ใช้เวลาอยู่กับคุณมันมีความผูกพันกันด้วยอะไรบางอย่างเงี้ยค่ะ บางคนน่ะมันรู้สึกว่ามันเป็นมากกว่าความรัก มันจะมีความผูกพันด้วยนะคะ คนคนนี้ อยากมีแนวทางในการได้ไปต่อนะคะ ถ้าใครที่มีประเด็นมีปัญหาอะไร มนว่าเขาก็อยากเคลียร์อยาก move จากปัญหานั้นเพื่อที่จะได้นำพาความสัมพันธ์นะคะ เป็นไปในทิศทางที่ต้องการเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูในส่วนของ outcome นะ แนวโน้มทิศทางที่จะเกิดขึ้นเนาะ ของชาวธาตุดินนะคะ แล้วก็คนที่เขาจะเข้ามาขอโอกาสจากคุณนะ Queen of Wands นะคะ Seven of Coins King of Swords นะคะ แล้วก็มีไพ่ The Sun ขึ้นมา ถามว่าพลังงานโอกาสนะคะ แนวโน้มเนาะ มนว่ามีเกณฑ์ในการได้เริ่มต้นนะคะ เป้าหมายเริ่มชัดอะ คือวางเป้าหมายชัดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์ มีเกณฑ์ในการได้เริ่มต้น มีทิศทางในการพยายาม การจะไปต่อ มีจุดมุ่งหมาย จุดตั้งใจนะคะ passion ความสำเร็จ โอกาสต่างๆที่เกิดขึ้น มุมมอง ความรักนะคะ การได้ทำงานในความสัมพันธ์ รู้สึกว่ามันมีแรงขับเคลื่อนไปได้ คุณน่าจะได้มีโอกาสในการได้ learning นะคะ ได้ศึกษาซึ่งกันและกันเนาะ เป็นการใช้เวลา ใช้โอกาสนะคะ ต่อยอดให้กันและกันเนาะ เป็นการเรียนรู้ที่เรารู้สึกว่ามีโอกาสได้ไปต่อ แล้วมันเป็นพลังงานด้านบวก เป็นพลังงานความสดใสที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะจะเป็นอย่างไรอีก สเต็ปพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในทิศทางไพ่อยากจะให้คำแนะนำหรืออยากที่จะบอกอะไรกับชาวธาตุดินบ้างคะ มาดูกันไพ่อยากแนะนำหรือบอกอะไรกับชาวธาตุดินบ้าง ไพ่ขึ้นพลังงาน The Tower นะคะ The Hanged Woman นะคะ The Magician สามไม้เท้า แล้วก็มี Queen of Cups นะคะ ไพ่ออกมาบอกว่าหลังจากนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันแบบที่ไม่ทันตั้งตัวเนาะ ก็อยากให้เตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ อย่าละทิ้งเป้าหมายความหวังนะคะของตัวเองเนาะ มนว่าคุณมีโอกาสได้ดึงดูดสิ่งที่ใช่ เวลาจังหวะเวลาเนี้ยมันอาจจะอยู่ในจังหวะของการรอคอยสักนิดหนึ่งนะคะ แต่แนวโน้มเนี่ยมีโอกาสที่จะ success สำเร็จอยู่ มีพลังงาน partner ที่คุณอาจจะกำลังได้เจอเนาะ ความรู้สึกการแสดงออกทางความรักอะนะคะ คุณสามารถที่จะแบบปลดปล่อยมันออกไปได้นะ ใช้เวลานิ่งได้พักได้หยุดคิดได้ไม่ต้องรีบร้อนอะไร เดี๋ยวเราไปดูลัคนาราศีกัน มีราศีมีนนะคะ เมษค่ะ มีนซ้ำนะกรกฎ แล้วก็ธนูนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ